สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ร่วมเป็นเกียรติในพิธีลงนามความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี และวิทยาลัยชุมชนสมุทรสาคร ที่อาคารสปอร์ตคอมเพล็กซ์ รองศาสตราจารย์พิเศษ ดรดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรืองกล่าวว่า การลงนามร่วมกันครั้งนี้ เป็นการเพิ่มทักษะในการปฏิบัติ ช่วยเสริมสร้างความเชี่ยวชาญทางวิชาการ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในตัวของบุคคลมากยิ่งขึ้น โดยมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี กับวิทยาลัยชุมชน เล็งเห็นจุดสำคัญในจุดนี้ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของสังคม ความต้องการของพื้นที่ และผู้ประกอบการที่เป็นหัวใจหลัก โดยโครงการนี้จะช่วยให้การเรียนการสอนมีรูปแบบที่หลากหลาย ด้านนายเผด็จเปล่งปลั่ง รักษาราชการแทนผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนสมุทรสาครกล่าวว่า การลงนามความร่วมมือของทั้งสองสถาบัน จะยกระดับการศึกษาในหลาย ๆ ด้าน เพราะการบริการวิชาการ การวิจัย การจัดการความรู้ ต้องมีภาคีเครือข่ายที่ดี มีศักยภาพเป็นเลิศ เพื่อให้การพัฒนาด้านการศึกษา การพัฒนาคน การพัฒนางาน และการพัฒนาอาชีพ มีความสมดุลสอดคล้องกันอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด
ในครั้งนี้ครับก็มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับเราได้ทำความร่วมมือทางวิชาการกับทางวิทยาลัยชุมชนนะครับเพราะว่าเราเชื่อว่าในอนาคตเนี่ย ถ้าเราเชี่ยวชาญทางด้านต้องบอกว่าเชี่ยวชาญทางด้านวิชาการอย่างเดียวเนี่ยนะครับมีองค์ความรู้ทางด้านวิชาการอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่พอนะ เราต้องมีองค์ความรู้ทางด้านวิชาการ และเราก็เชี่ยวชาญทางด้านปฏิบัตินะครับก็เลยเกิดโครงการความร่วมมือนี้ขึ้นนะครับที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเนี่ยกับวิทยาลัยชุมชนเนี่ยเราจะร่วมกันนะครับทำการศึกษาให้ตอบโจทย์ความต้องการของสังคม ให้ตอบโจทย์ความต้องการของพื้นที่ครับเรามีการจัดการเรียนการสอนในหลายรูปแบบเลยนะครับแต่ว่าในส่วนนี้นะครับทางที่ คณะทำงานเนี่ยนะครับได้ได้พูดคุยกับผมนะครับแล้วก็เราคุยกันเนี่ยเอาว่าหัวใจหลักเนี่ยทำยังไงเนี่ยให้การศึกษาเนี่ยมันตอบโจทย์ตรงความต้องการของสังคม ตอบโจทย์ตรงความต้องการของผู้ประกอบการมากกว่านะครับอันนี้คือหัวใจหลักเลยนะครับที่เรามาร่วมมือกันครั้งนี้นะครับแล้วก็ทั้งทางมหาลัยกรุงเทพธนบุรีแล้วก็ทางวิทยาลัยชุมชนสมุทรสาครเนี่ยก็เลยชวนผมมาร่วมโครงการนี้ด้วยครับ
เรานะครับวิทยาชนสมุทรสาครร่วมกับมหาลัยธนบุรีเนี่ยนะครับกรุงเทพธนบุรีเนี่ยจะทำให้การทำงานของเราสามารถยกระดับขึ้น มีความลุ่มลึกมากขึ้น สามารถที่จะตอบโจทย์นะครับสภาพปัญหาความต้องการของคนในจังหวัดสมุทรสาครได้ดียิ่งขึ้น ถ้านักศึกษาของเรานะครับที่ที่กำลังเรียนอยู่ตอนนี้นะครับผมถ้า ใกล้จะจบการศึกษาแล้วนะครับ ก็ลองเข้ามาดูในเว็บไซต์ของกรุงเทพธนบุรีนะครับหาข้อมูลเพิ่มเติมอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเห็นว่านี่เป็นทางเลือกอีกสถาบันหนึ่ง ที่เป็นตัวเลือกที่สามารถที่จะ เลือกฝากอนาคตไว้ได้เช่นเดียวกันครับ